พ่อครัวพ่อครัว
อย่างนี้
ที่มาของตัวนี้คือ
ต้องให้พ่อแหวงเล่าให้ฟังอ่ะ
ร้านในสวงเอาไก่มาให้ตัวหนึ่ง
ที่กระทรวงแกทำฟาร์มเลี้ยงไก่
เออนั่นน่ะ
มองเห็นนะ
หมากัดหมากัดตายไปสิบตัว
โอ้โห
สิบตัวก็ให้พี่เมงตัวหนึ่งมาให้เราตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปยาย นู่น
เอาไปยายก็คือเอาไปแจกหมากัดไก่ซึ่งเป็น
หมาก็หมาตัวเองนั่นแหละ
ไก่พันไข่อ๋อหมาแกเอง
เออ เข้าไปนั่นในในคอกอ่ะสามตัวไก่เข้าไปในคอกเลยอ่ะไปกัด
เออ โอ้โห เขาเรียกว่าเลี้ยงไม่เชื่องนะพ่อนะ
โอ้
นี่ไข่เขานี่เห็นไหมพ่อพ่อเขามาทำแล้วเห็นปะ
ไหน
พ่อเขาก็ทำอย่างดีเผาขนเอ้ยเผาแล้วก็เอ่อถอนขนเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ
อืม
เครื่องในเขาจะเห็นว่ามีไข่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 เป็นผู้เป็นพวงเลย
ไก่พันไข่นี่มันก็แปลกนะ
เออ
มันจะมีไข่เป็นพวงๆไว้แล้วก็ไข่ออกมาได้ทุกวันทุกวันนะคะ
เป็นพวง อืม ใช่ นี่แหละ
แล้วจะทำอะไรกิน
เขาเรียกเจริญพวงไงเจริญพวงเออเออเจริญพันธุ์ไก่เจริญพันธุ์นะฮะ
เจริญพันธุ์
อ่าอยากกินอะไรล่ะคราวเนี้ยเดี๋ยวพ่อครัวจะเสกให้กิน คุณอยากกินอะไรบอกมา
ต้มใส่ใบมะขามอ่อน
อ่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดไห่ต้มไก่เนาะต้มใบมะขามอ่อนก่อน
ที่สับไก่ไว้นะเดี๋ยวเขาไปเอาใบมะขามอ่อนให้
คุณเก็บไอ้นี่มาด้วยนะ พริกมีข่าตะไคร้อยู่นี่ไหมพ่อมีไหม
ไม่รู้นะ
เอองั้นก็เก็บมาให้หมดเลยเดี๋ยว ของทั้งหมดอยู่ในสวนเดี๋ยวไปเอา
เออ
ข่าตะไคร้นะครับใบมะกรูด
แล้วทีนี้ลอง
ไม่มีอะไรสักอย่าง
เปลี่ยนเปลี่ยนกันไหมพี่ไปเก็บดีกว่าปะ
พริก ฮะ
พี่ไปเก็บ
เอาคุณคุณจะสับเดี๋ยวคุณจะสับมือตัวเองไหมเนี่ย
ไม่สับแต่ให้พี่ไปเก็บทั้งหมด
โอ้เวนเอาเอาโอเค
ใครใครก็ทำเป็นทำครัวแบบชี้นิ้วอ่ะ
ไป อื มเฮ้ย
ใช่ อะไร
พริกหล่นพริกหล่นพริกหล่น
อ๋ออ่ะ เราจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่เก็บพริกเลยนะคะ
โอ้โห อย่างนี้แหละครับเราต้องเก็บกันสดๆแบบนี้เลย มะขามจะทันโตไหมเนี่ย
ไม่อะ ห่วงอะไรอะคะ
ตัดตลอดเลยเนี่ย
เอา
ที่ท่านได้โตบ่
เราไม่ได้เก็บทุกยอดหรอก
ไอ้ตะไคร้
ขาต้องใช้เสียมนะพี่
นั่นไหม
ดึงไหม
โอ้ย
ไม่
ฮะ
ขามีอยู่พ่อบอกขามี
เหรอ
จ้ะ
ได้อย่าล่ำต้นบ่ได้เงามันดอก
Sunny.
ไก่ก็น่าจะสุกเรียบร้อย เราปรุงรสซะหน่อยนะครับอันนี้ใส่เกลือนะฮะอันนี้มีซัมนี่ ก็เอาซัมนี่ละเด้อ
อีหยัง
นิดเดียวเอาเบิดแล้ว เอาซัมนี่ละ
ผงนัว
คุณรัชนีจะชิมไหม ป้อนอ่ะ
เฮ้ย ถือได้ ให้เผ็ดกว่านี้หน่อยได้ปะ
อู้ใส่พริกไปเยอะแล้วนะ
เฮ้ยพริกบ้านนี้ไม่เผ็ดอ่ะ
เออพริกไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
ไม่แซ่บไม่จี๊ดอ่ะไม่จี๊ดอ่ะ
อู้ผมใส่พริกไปเยอะมากนะ
อันนี้ยังนี่
โอ้ยนี่แหละใบบักขามลงไปรอดพี่น้องครับ อยากได้เข้มอีกหน่อยบ่เอาเอาเกลือนี่แหละ
อย่าเยอะนะเบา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 ได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
ต้มไก่ปื๊ด โอ้ยอย่าอิจฉากันเด้อ พี่ ปื๊ดใบบักขามอ่อนไปใส่ระบาดนี่ โอ้ย
เพื่อสุขภาพนะคะขออนุญาต เก็บบักเขือปลอดสารบ้านพี่กัมพูไปกินกับต้มไก่นะคะอุ้ยดูลูกนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกนี้ ดูสิ นี่ก็ลูกนี้
อ้าวล่ะครับ มา มากินกันมาคุณรัชนี
ไก่นี้นะ
ต้มไก่ครับโดยการนี้ครับผักจากสวนเล่นอย่างนี้เลยสดๆกันเลย
มีอะไรบ้าง
อันนี้ผักไส้ผักให้
ไม่ต้องลวกนะ
ไม่ต้องลวกแล้วครับมันเสียเวลา บักม่วงครับ
บักเขือ
เอาบักเขือขอบคุณหลายๆครับอันนี้ก็เป็นเออ
ใบหัวโครกอะ
เออมะม่วงหิมพานต์หิมพานต์นั่นแหละครับ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างหรือหรือหรือ
มีก็ โอ้
เห็นยัง
อันนี้ ผ้าพระกฐินทานพร้อมทั้งอดิสังสบริวารนี้
นี่ฉันตัดมาเยอะหน่อยเพราะว่าอยากให้มันแตกไง
พร้อม ครับ เฮ้ยมันกฐินใหญ่หรือกฐินเล็กวะเนี่ย
กินไปเหอะได้หมดแหละเหม็นเหมือนกันแต่ผักทั้งหมดเนี่ยไม่มีน้ำพริกนะคะไม่ได้ทำป่นตำอะไรที่แบบว่าเป็นน้ำพริกปลาทูปลาช่อน
นี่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 ไม่ต้องห่วงนี่ แจ่วบองแม่ท้องนาคเนี่ย กินได้กับทึกผักที่ต้มที่ลวกที่สดก็กินได้ มาอ้าวปาดอันนี้ไม่ไม่เอี่ยมเอี่ยมเลยบ่
อืมแช่ตู้เย็นไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ฮะ เว้ยอันไหมยังไม่ได้แกะเลย
อืม แช่ตู้เย็นไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ยัง
เอาบอกเอาอันเก่ามากินให้หมดก่อนนั้นน่ะ
เออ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 เว้ยเนาะ
อ่ะ อันนี้คือที่แช่ตู้เย็นไว้อาทิตย์ที่แล้ว
เอ อเออนี่นี่
ดูซิว่าสภาพมันยังดีไหม
นี่โอ้เนื้อนี
ยัง่ได้อยู่นะ
นี่ครับเนื้อในเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเนื้อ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 
แสดงว่า ถ้าแช่ตู้เย็นก็เก็บได้นานอยู่
เอออ่ะอีอีนี่สิล่ะ อืม
ถ้าอยากเผ็ดก็แจ่วบองแล้วกัน ใบมะม่วงหิมพานต์กับแจ่วบองห่อแจ่วบองเนี่ยเข้ากันนะ
อืม
เพราะว่าเขามีรสฝาด แล้วก็เอาแจ่วบองนะคะ อย่างนี้นะคะห่อเข้าไปเลย ห่อด้วยตับไก่ ถ้าไม่เผ็ดก็พริกสวนเลยค่ะพริกสวนของบ้านพี่กำภูนะคะ
อืม
แล้วก็ห่อ อืม คุณผู้ชมเคยกินไอ้นี่ไหม ผัก ใบมะระอะใช่ไหมลูกมันคือลูกมะระใช่ไหม
อืม
ถ้ามันลูกออกมาคือเป็นมะระขมๆนะฮะ
มา อืม
แล้วเราก็เด็ดใบนะคะ
อืม
เด็ดยอดอ่อนด้วยค่ะ
ทำไมคุณกินสดๆได้คุณรัชนี ผมเคยกินแต่ลวกนะหรือใส่แกงอ่อม
ลองดูนะ ลองแบบ
ปาด
ลองสดดูนะ
แค่กินก็ชนะเลิศเอาลองดูเนี่ย ตุ้ยคือเก่าครับ อ่ะน้ำพริกแม่ท้องนั่งนี่แหละอ่ะ นี่นี่นะครับ อืม อืมขม อืม
พอได้นะ
มันขมเลย
นี่นะคะแล้วก็แจ่วบองแม่ทองนาคนะคะ
อืมแซ่บ
มันจะมันจะตัดนะฉันว่ามันจะตัดนะ
อืม เอ้ยเข้าท่าจริงนะแจ่วแม่ทองนาคกับผักสดเนี่ยเข้ากันนะ
ทำให้ไม่ขมเท่าไหร่ หืม
ถ้ามีเวลาตำน้ำพริกก็ตำน้ำพริกกินกับน้ำพริกก็ดีละนะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็เนี่ยฮะเอาไปติดตู้เย็นไว้
แต่ถ้ามีเวลา กระปุกนี้แช่ตู้เย็นไว้สามอาทิตย์แล้วนะคะ
อืม
สภาพยังแบบ กลิ่นก็หอม อร่อย
กินได้คือเก่าครับ
ใบมะม่วงหิมพานต์ใบแก่
คุณไปเก็บใบแก่มา
แต่ว่ามันก็พอเคี้ยวได้อยู่นะ ใส่แจ่วบองแม่ทองนาคห่อเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ลองกินห่อพริกไปด้วยนะคะ
อุ้ยเราปล่อยให้หิวข้าวเกินไปแล้วนี่ไม่ได้กินข้าวกลางวันเพราะว่า พออ่านข่าวเสร็จปุ๊บขับรถมา มาถึงนี่ วันนี้มาช้ารถติดช่วงพระรามสองหน่อยหนึ่งเนาะ ประกอบกับเพิ่งจะไปรับวัคซีนมาได้วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะคุณรัชนี ที่เราไปรับวัคซีนมา
วันที่สี่
วันที่สี่แล้วนะ อืม
เขาบอกว่ามันจะหิวเก่งว่าจงจะกินอะนะ
อืม ก็น่าจะจริงนะ เรื่องหิว แล้วเรื่องอาการอื่นก็อย่างเช่น เมื่อคืนนี้ผมมีอาการตัวลุมๆนะ กินยาพารา นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาทำงานปกติ
กินเหมือนข้าวหมาเลยอ่ะ
<laughs>
เอาน้ำละเลง
อืม ชอบกินอย่างนี้จริงๆเรียงน้ำเนี่ย ไก่ก็ไม่ค่อยกินนะ ผมไม่ชอบกินอย่างเงี้ยคุณรัชนี แต่ไหนแต่ไรมา
อืมถุงอะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้ขอบคุณพี่ พี่ตุ๊กบสก ไป เห็นบอกว่าเพื่อนแก ทำลำไยอยู่ที่แก่งกระจานเออเดี๋ยวนี้แก่งกระจานเขามีลำไยด้วย
อืมนี่ลำไยแก่งกระจานเหรอ
ใช่ เนี่ยฮะ
อืม
แล้วแกก็เอามาฝาก ลำไยแก่งกระจานไม่เคยกินนะ ไหนลองดูสิคุณรัชนี อ่ะ ลำไยแก่งกระจาน ดูเนื้อหน่อยนะฮะ เป็นยังไง อืมเนื้อหนานะเนี่ยดู
ไม่รู้จะเต้นเก่งป่ะนะ
หืม ทำไมเหรอ
เหมือนลำไยไหทองคำอ่ะเขาเต้นเก่ง
โอ้ คนละลำอืม
หวานไหม
อืม หวานนะ หวาน หวานเย็นชื่นใจนะ อร่อยอยู่นะ นี่
เห็นว่าไม่ใส่ยา
ที่สำคัญคือน้ำไม่แฉะ เห็นพี่ตุ๊กบอกว่าเขาไม่ เขาไม่ราดสารเคมีเลย เป็นลำไยธรรมชาติ
อืม
เขาว่างั้นนะ อืมอร่อยอร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแจ่วบองแม่ทองนาคด้วยนะคะที่ทำให้กินนะคะ ขอบคุณค่ะเชฟค่ะเชฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ